วันหยุดนี้ไปไหนกันดี ทางเลือกใหม่ของคนมีเวลาน้อย แต่ชีพจรลงเท้าอยากเที่ยวเช็คอิน เราขอเสนอแอปพลิเคชันท่องเที่ยวชุมชนที่ดีที่สุดในตอนนี้ CHANBANCHUN กับการท่องเที่ยวแบบใหม่เพื่อชาวจันท์และชุมชนจันท์อย่างแท้จริง เรารวบรวมแหล่งท่องเที่ยวไว้มากกว่า สองร้อย แห่งทั่วจังหวัดจันทร์ ดื่มด่ำและเพลิดเพลินไปกับวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น ภายในแอปมีฟังก์ชันและเมนูต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของจันทร์บ้านเรา ที่มีอัตลักษณ์ทุนทางวัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติที่มั่นคง รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่รังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ไกด์นำเที่ยวหรือไกด์บ้านฉัน ไกด์ส่วนตัวที่พาทัวร์แบบไม่กลัวหลง ตัวช่วยให้ทริปนี้ไม่มีเอา ทั้งแบ่งปัน แนะนำ รีวิว พร้อมจัดตารางสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ของหมู่บ้านอย่างเพลิดเพลิน เมนูโฮมสเตย์ ซึ่งจัดสรรโฮมสเตย์ต่างๆของหมู่บ้าน ได้ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ รวมถึงได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้าน ช่วยให้ท่านได้พักผ่อนที่สบายพร้อมอากาศที่บริสุทธิ์ แบบได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนในพื้นที่จริงๆ ได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าที่เคย หรืออยากจะหาแหล่งช้อปปิ้งซื้อของประจำหมู่บ้านเรา ก็มีเมนูสำหรับนักช็อปให้ท่านได้เลือกซื้อสินค้าโดยตรงของท้องถิ่นได้เลย งานนี้ได้ทั้งท่องธรรมชาติ ไหว้พระ ช็อปฟิน กินกระจายแน่นอน สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ ไอ โอ เอส และ Android ง่ายๆเพียงค้นหาจันทร์บ้านฉัน แอปพลิเคชันดีๆ โดยธนาคารออมสิน จันทร์บ้านฉัน เพราะบ้านฉันน่าเที่ยว
Beat dot com.